ก็อยากจะเห็นการผลิตเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับจังหวัดพะเยานะครับข้อดีๆจุดเด่นๆที่เราต้องการที่จะบอกไปสู่ คนข้างนอกนะครับว่าจังหวัดพะเยาหรือชุมชนพะเยาของเรานั้นมีอะไรนะครับอาจจะเป็นด้านวัฒนธรรมประเพณี นะครับอาจจะเป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับอาจจะเป็นเรื่อง สินค้าและบริการ ในจังหวัดพะเยาที่เรามีนะครับจุดเด่นของเราเราอยากจะจะเผยแพร่ออกไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่ององค์ความรู้หรือภูมิปัญญาชาวบ้านที่จังหวัดพะเยาของเรามีนะครับเราอยากจะให้องค์ความรู้หรือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตรงนี้ได้แพร่หลายออกไปนะครับได้มีการสืบทอดได้มีการต่อยอดนะครับน่าจะเป็น เนื้อหาสาระต่างๆที่ที่ทีวีชุมชนของพะเยา สามารถผลักผลักดันออกไปได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับอยากให้มีรายการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนนะครับในจังหวัดพะเยานะครับได้ได้มีโอกาสในการที่จะต่อยอดหรือพัฒนานั่นก็คือรายการเกี่ยวกับเยาวชนรายการเกี่ยวกับเด็กนะครับซึ่งเขาจะได้มีพัฒนาการซึ่งต่อไปคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนรุ่นวัยทำงานของจังหวัดพะเยานะครับ ในฐานะของผมส่วนตัวนะครับผมก็จะมีเรียกกันว่าทักษะหรือในคอนเทนต์ในบางบางอย่างที่จะอยากจะมาร่วมในการทำรายการกับทีวีชุมชนนะครับในการที่จะพัฒนารายการนะครับคอนเทนต์ต่างๆนะครับอย่างที่สองในแง่ที่ผมเป็นนักธุรกิจนะครับผมอาจจะสามารถชี้แนะนะครับการเกิด ด้านธุรกิจของทีวีชุมชนที่สามารถที่จะมาเลี้ยงหรือมาเป็นการดำเนินงานของทีวีชุมชนต่อไปได้นะครับก็คงสามารถเข้ามาร่วมได้ในทั้งสองสถานะนะครับ